ก็สวัสดีครับพบกับครูแอร์ครับครั้งที่หนึ่งตามคำขอนะครับตะกร้อสองสองนะครับของนักเรียนป .หก นะครับมีทั้งหมด แปดทีมนะแปดทีมนะครับวันนี้เป็นคู่เปิดสนามนะครับระหว่างโตโต้กับไอเดียนะครับพบกับ
โตโต้กับไอเดีย
นายเกกับนายแท็กนะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้เป็นท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะแข่งกันแบบ แต้มยี่สิบห้าแต้มนะครับเซตเดียวนะครับครึ่งหนึ่งของยี่สิบห้าคือเปลี่ยนแดนนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ก็เริ่มแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับครูแอร์ครับครั้งที่หนึ่ง ในการแข่งขันตะกร้อสองสองนะครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ อ่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วมีไลน์แมนมี กรรมการครบนะครับท่านผู้ชมครบนะครับ ก็เป็นการพัฒนาทักษะนะครับนักเรียนช่วงนี้ไม่ค่อยมีการแข่งขันนะครับ ก็ได้ซ้อมแล้วก็อยากหัดเล่นนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเอาเลยพร้อมแล้วเอาเลย กรรมการบอกเลยใครเสิร์ฟก่อน ก็จะเป็นกติกาเสิร์ฟแปรล่างนะครับไม่เข้าเส้นนะครับ ไม่เข้าเส้น เอาละครับ ทางนู้นจะเป็นโตโต้น้อยนะครับกับไอเดีย นะครับส่วนทางนี้จะเป็นคู่หูดูโอครับแท็กเคนนะครับ แท็กลากไปทำไงแปรข้ามไปได้แต้มแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวเต็งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเปิดสนามของเรา สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์นะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟสามลูกไงที่ครูบอกเสิร์ฟฝั่งละสามไง เออเสิร์ฟฝั่งละสาม เราก็จะทำการเสิร์ฟแบบฝั่งละสามนะครับก็คือเสิร์ฟสามลูกค่อยเปลี่ยนนะครับ กติกาสากล เอาละครับไอเดียเสิร์ฟแท็กลากเข้าไม่เข้า ทำยังไง เอาลากไปใส่ลูกนี้อ้อมนะครับลูกนี้อ้อมนะครับลูกนี้อ้อม สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่ง
ลาบนี่เห็ดแล้วหอย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องครูแอร์ด้วยนะครับ
นี่เขาไปติดตามหน่อย
เบิ่งดึงเบิ่งดึง
โอ้เกมซันแบ็กไม่ผ่านนะครับ ใช้มือส่งตะกร้อใช้มือส่งตะกร้อด้วย เวลาส่งตะกร้อให้เพื่อนใช้มือ
โอ้ยพี่บักโก้ ชนะยังได้ก็ชนะ
เอาอันนี้โค้ดด้วยครับโค้ดโค้ดเติ้ล เจ้าเบาเบอร์หนึ่ง เคนเสิร์ฟไป โตโต้รับได้โตโต้หัวมงเอ้ยหัวล้านมงเอ้าได้แต้มอ่ะ เอา
อาจารย์เดี๋ยวเสียงนี้อาเสียงอะไรเนี่ย
แต้มแต้มอะไรสองหนึ่งอะแต้ม แต้มอะไรแต้มอะไร
เท่าไหร่หรอ
สามหนึ่งไปแล้วนะครับโห มวยเต็งเจอมวยรองมวยรองตามล้อมามวยเต็งตั้งขึ้น เอา เนี่ยมันได้อีกเอา
ไม่เดียว
นี่ตันแบกเอาได้อีก เฮ้ย
ไอเดียยืนอยู่
โอ้ มวยรองได้ครับมวยรองได้ มวยเต็งเขิน ตอนนี้ตะกอร์มาอยู่ที่หนึ่งต่อสี่
ข้างไหนเนี่ย
เอาแท็กเซิร์ฟไหม
ข้างนี้ล่ะข้าง
เอา เอ้ย โอ้ไปรีดซ้อมมาได้ทางไหนหนอทางคุณโตโต้กับไอเดียนะครับโตโต้ไอเดียทางโน้นนะครับ อันนี้แท็กกับเคนนะครับ เราต้องฝึกนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ
บ่ขามบ่ขาม เฮ้ย
ลูกออกนะครับลูกนี้ลูกออกเปลี่ยนทรงนะครับ สองห้า ฟาวนะครับฟาวกรรมการข้างหลังบอกว่าเหยียบเส้นนะครับ เราจะไม่เหยียบเส้นนะครับ ตอนนี้ห้าต่อสาม ไอเดียเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาที่แท็กแท็กตั้งขึ้นลากเข้าไปหน้าเน็ต เอาไม่เสิร์ฟแล้วบ่เอาเนาะได้เด็ดเสิร์ฟในไอเดียเอาเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตอนนี้ แท็กเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สี่ต่อห้ามีปั่นเล็กน้อย โอ้
ไอ้ดิวไปใส่หรอ
รอดนะครับลูกนี้รอดนะครับ โตโต้ได้แต้มนะครับโตโต้ได้แต้ม สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหกนะครับสี่ต่อหก โอ้ ซ้ำโตโต้เล่นผู้เดียวรอดบ้านนี้ เสิร์ฟอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้อีกลูกหนึ่ง ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สี่ต่อเจ็ด สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อ่ะ อาจารย์ครับมันด่าเพื่อนห้องไหมเออบักกระจอก
มันบ่เก่งเลยนะมันอยู่ที่นั่น
มันบ่เก่งมันก็เลยได้นะอาจารย์
แม่นครับ
นั่นนี่
คนเฮามันต้องมาเก่งอยู่ในสนามความสามารถเฮาต้องอยู่ในสนาม
บักคิว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนใคร
บักคิวมันอยู่กับบักดิวนั่นน่ะ
เอาทีมโตโต้เปลี่ยนตัวแล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อห้า
กรรมการฮอนแดดครับ
ทำการร้อนโอ้ไปคุ้มนะเฮาคุ้มคุ้มข้างหลังไหมคือดีๆนะจากการจากการเมื่อกันอ่ะ
ผมมาจากการ
เอาเปลี่ยนวินมาแล้วนะครับ นายวินเรียนไม่มากีฬาไม่ขาดนะครับ นี่คือแท็กโมกไปวินเอาไหมเอาเอ้ย เอ้ย เอาเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับ สำหรับเด็กน้อย
แล้วผมมาไหม
เออ อ้าวตอน
ขาคุ้มขา
ตอนนี้เป็นตะกอร์เป็นเท่าไหร่ แปดต่อหกไปแล้วนะครับแปดต่อหก คุ้มเครื่องหนึ่งง่าย
ไอ้ช่วยกูกินไปวะ
อ้าวไล่มาแล้วแท็กไล่มาแล้ว
เมียงบอก
เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด
เหยียบคือกันนะเฮ้ยเหยียบไปเลย ไม่ได้อยากเอามาวางเลย
เราไปหมองอาจารย์แดง
ไปหมองอาจารย์แดงทุเรศอาเซียน
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดเท่า
ดึงมาอีกดึงมาอีกดึงมาอีก
บอกนี่มันก็เหยียบเอง เอาเอาคางผมไว้ ตัวนี้ละ
เอาพนักงานอย่าบังกล้อง ทีมงานเขาสุดยอดอีหลีเอานางบ้านนี่โอ้ทีมงานเข้มแข็งเนาะ อันนี้อัยการนะครับจากช่องอะไรนะ
จากช่อง
ครอบครัว
ครอบครัวโกสุมา
โกสุมานะครับ ตอนนี้ตัดมาอยู่ที่สนามต่อ แต่ก็ยังไม่ตก ในวินลงมาขาอ่อนนะครับบอกแล้วให้มาเรียนนะครับ ตะกอเท่าไหร่ตอนนี้ตะกอเท่าไหร่ ไปได้ศูนย์ สิบต่อแปดนะครับตอนนี้แท็กนำ เออ เก้าต่อ เก้าต่อสิบ โตโต้มองมาเคนไปไปวินมองอีก เอาแล้วตั้งขึ้น เอา ออกนะครับโอ้ย ศูนย์สีมากนะครับสำหรับตอนนี้ศูนย์สีมาก
ศูนย์สีนะ
โตโต้เสิร์ฟยอดมา โอ้ย
ไอ้ที่เอามา
แต้มอะไรแต้มอะไร อะไรสิบเอ็ดต่อสิบ บินเสิร์ฟมา เอา โอ้ย อ้าวสิบสองต่อสิบใช้มือส่งนะบอกบอกบอกเพื่อนด้วยว่าใช้มือส่งตะกร้อ สิบสองสิบโอ้แท็กนำแล้วครับ
ไม่ไหวเรื่องเรื่องอยู่
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่สิบสามต่อสิบสอง แพ็กเสิร์ฟไปเข้าหัวโตโต้
เป็นไรนี่คิว
อ่านักกีฬาเปลี่ยนแดนนักกีฬาเปลี่ยนแดน นักกีฬาเปลี่ยนแดนนักกีฬาเปลี่ยนแดน สิบสี่แต้มเมื่อไหร่
ข้างใดได้ ข้างใดได้ซี่มั้งเหรอข้างไหนเขาได้
สิบสี่ต่อสิบอ่าเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนสิบสี่ต่อสิบ เราเปลี่ยนแดนนะครับสิบสี่ต่อสิบนะครับ
เอ๊ อาจารย์ดิวเท่าไหร่นี่พี่ดิวปะ
มงมงลูกออกนะครับสำหรับลูกนี้ลูกออก
ห้ามครับห้าม ห้ามครับ
อ่า นะครับกองเชียร์นะครับกองเชียร์ เยอะนะครับวันนี้สำหรับ แมตช์แรกนะครับของเรา
หาแตก
แต้มอยู่ที่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดออกอีกนะครับตรงนี้ออก เดี๋ยวเราฟังแต้มอีกครั้งหนึ่ง แต้มเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่
ไปไปเด็กข้างสนาม
กรรมการ ฮะ เอาทำไมสองศูนย์น่ะนับต่อไปเลย แมน สิบหก ต่อสิบ นับต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิบสามต่อสิบสี่ สิบสามต่อสิบสี่ สิบสามสิบสี่สิบสามสิบสี่
ที่ที่
สิบสามต่อสิบสี่
ออกไปได้ที่
วินมงไป ออกนะครับ สิบห้าสิบสาม เกมยี่สิบห้าเกมยี่สิบห้า เกมยี่สิบห้า สิบสามสิบห้า
ที่อะไรนั่นน่ะเขา
กรรมการเบิ้งอยู่
นั่นน่ะ ก็ก็ถือไป
ใช้มือส่งนะบอกเพื่อนใช้มือส่งกรรมการบอกเพื่อนใช้มือส่งตะกร้อด้วย
ไปมา
สิบสี่สิบห้า วินเติบไปวินโอ้ยเข่าขาใต้เนาะขาใต้มีไว้ยืนเงียว สิบหก สิบสี่สิบหก เอา เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟ ทางนู้นเสิร์ฟ สิบห้าสิบหก ดีดีว่ะทีมงานนะดูแลกันดีครับ สิบห้าสิบหกตัดออกได้เลยครับ
หัว
ว่าตัดแล้วเพื่อนเพื่อนเออเอาแล้วสิบหกเท่า ตอนนี้สิบหกเท่าแล้วนะครับตอนนี้ ไปถึงยี่สิบห้าก่อนชนะนะครับ หยอดมาโตโต้ว่าไง โอ้ยรับไม่ได้ สิบเจ็ดสิบห้า
ต่ออีกทีมหนึ่งบอลหรือว่าทีมสุดท้าย
ทีมสุดท้ายแข่งมือละทีม ออก เราจะทำการแข่งขันวันละหนึ่งทีมนะครับเรา ก็คือใช้เวลาในตอนเที่ยงนะครับทำการแข่งขันนะครับ วันละหนึ่งทีมนะครับมีทั้งหมดแปดทีมนะครับเราก็จะหาที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สิบห้าต่อสิบหก
อาจารย์ครับทีมไหนที่เขาหรอก
ต้องเบิ้งที่มีชนะแล้วเนาะ โอ้ลูกดี แต้มแต้มมาได้ละแต้มอ่ะ สิบเจ็ดสิบแปด อ๋อสิบเจ็ดต่อสิบแปดนะครับนับแต้มผิดนะครับ โตโต้เสิร์ฟไปเคนมงมา มงอีกเอาโอ้ย
แค่สนาม
ทุ่มเทขนาด ตอนนี้ตะกอร์อยู่ที่สิบเก้าต่อสิบเจ็ด
ทีมงานเขาคืออยู่ดีแหละ
นะครับ สิบเจ็ดสิบเก้า
เออมีแต่กูบ่อยู่ดีอ่ะฮอนดัก
อ่าลูกออกนะครับ
ออกผมบ่ต้องอยู่
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสิบแปดนะครับ ใช่ไหมแต้มเมื่อไหร่ยี่สิบเอ็ดสิบแปดไหม แต้ม
นี่ส่งถือว่า
ยี่สิบสิบแปดนะครับยี่สิบสิบแปดศูนย์สี่ จักนับแต้มถึงว่าบุกคุยกันได้ อ้าว นายเคนได้เสิร์ฟต่อ
คือโรงเรียนไหนบ้างครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนะครับตอนนี้เสิร์ฟลูกสุดท้าย เฮ็ดจังไหน โอ้ยแต้มนำแล้วนะครับขอสักลูกแต้มนำแล้วขอสักลูก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องครูแอร์ตะกร้อเลยนะครับ ติดตามนะครับคู่ต่อไปนะครับ
ฟังไม่ดีคือก็
ตอนนี้สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดใช่ไหม อ่าสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดถูกต้องบินเป็นผู้เสิร์ฟ เรียนไม่มากีฬาไม่ขาดเสิร์ฟไป โอ้เอาได้เสย มองอีก โอ้ยใช้มือตรงตะกร้อบอกเพื่อนด้วยใช้มือตรงตะกร้อ อ้าว สิบแปดต่อยี่สิบสอง โตโต้เสิร์ฟไป
ก็ให้แล้วแต่ไม่ ทำทำไม
เราจะถือว่าเป็นอุปกรณ์สนามไปเลยนะครับโดนได้นะครับรับให้มันได้ก็พอ
เอาอะ
ในทีมงาน
ตอนนี้ตะกร้ออยู่ที่ สิบแปดต่อยี่สิบสาม
จำไม่ได้เปิดเลยหรอครับนะคะที่ว่าสมัยครู
สิบเก้าต่อยี่สิบสามนะครับสิบเก้าต่อยี่สิบสาม วินเสิร์ฟวินเสิร์ฟ เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟหาเจ้าแท็ก เจ้าแท็กนี่พื้นแน่นนะครับเล่นบอลก็ดีเล่นตะกร้อก็ได้นะครับสองคนนี้นะครับ
อะไร
โอ้โอ้ย อ้าวแต้มเดียวเกมนะครับยี่สิบสี่ต่อสิบเก้าปิดเกมหรือไม่ เกมเอานักกีฬายืนเส้นหลังนักกีฬายืนเส้นหลัง ก็เกมแล้วนะครับสำหรับคู่แรกนะครับโตโต้นะครับแพ้ให้กับแท็กแล้วก็เคนอันนี้จะวินนะครับ
วินวินได้
เอานักกีฬาสัมผัสมือสัมผัสมือเดินมาสัมผัสมือ อันนี้คณะ กองเชียร์นะครับทีมงาน ไปแล้วครับสัมผัสมือ โอเค ก็ผู้ชนะนะครับไหนผู้ชนะ นี่ครับผู้ชนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับแล้วก็ครูแอร์ครับครั้งที่หนึ่งนะครับ สองสองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับคู่แรกนะครับก็สรุปผลนะครับก็จะเป็น นายเคนกับนายแท็กนะครับชนะโตโต้กับวินนะครับ แล้วก็อะไรไอเดียนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะครับ
บอกครู บอกครูมือได้ไหมอ่ะ
ก็คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวนะครับวันพรุ่งนี้ก็มีอีกนะครับหนึ่งคู่นะครับ เราจะใช้เวลาว่างนะครับก็คือเป็นการรวมเด็กนะครับนักเรียนก็จะไม่ไปไหนนะครับนักเรียนก็จะนั่งอยู่นี่นะครับนั่งอยู่กับพวกเรานะครับเต็มเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทีมงานนะครับทีมงาน ผู้ช่วยนะครับ ทีมงานผู้ช่วยอันนี้นักกีฬานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ